กฎไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ สิบหก นะครับ ถ้า verb to have นะครับ have และ has ทำหน้าที่เป็นกริยาแท้ในประโยคบอกเล่านะครับ เมื่อจะทำเป็นประโยคคำถาม และประโยคปฏิเสธต้องเอา verb to do มาช่วยนะครับนะ เช่นประโยคว่า they have a dog พวกเขามีสุนัขอยู่หนึ่งตัว พอเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ก็ต้องเป็น they don't have a dog นะครับ พวกเขาไม่มีสุนัข ต้องใช้ verb to do มาช่วยนะครับ หรือถ้าเป็นประโยคคำถามก็ต้อง do they have a dog พวกเขามีสุนัขใช่หรือไม่ ก็ต้องเอา verb to do มาช่วยนะครับผม
ขึ้นหน้าสิบห้าหน้าสิบหกกันต่อเลยนะครับ หนังสือ Enterprise ม ห้า นะครับนะ นั่นก็คือ vocabulary นะครับคำศัพท์คำศัพท์เกี่ยวกับความรู้สึกนะครับนะ feeling คำรู้สึกให้เขาบอกว่าให้ check the adjective below in your dictionary. How did each person one to ten feel? แปลว่าให้ตรวจดูคำแปลนะครับของคำคุณศัพท์ต่อไปนี้ แล้วให้นำไปจับคู่กับบุคคลในข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบ ว่าแต่ละคนนั้นรู้สึกอย่างไร Relief นะครับ แปลว่าโล่งใจ Embarrassed นะครับ แปลว่า shy แปลว่าขี้อายนะครับ Miserable นะครับ แปลว่าทุกข์ได้รับทุกขเวทนา Confused นะครับ แปลว่ารู้สึกสับสน Nervous นะครับ แปลว่ารู้สึกประหม่า Disappointed นะครับ แปลว่ารู้สึกผิดหวัง Bored นะครับ แปลว่ารู้สึกเบื่อ Annoyed นะครับ แปลว่ารู้สึกรำคาญ Amazed นะครับ แปลว่ารู้สึกแปลกใจประหลาดใจ Scare นะครับ แปลว่ารู้สึกกลัว คุณณัฐนนท์นะครับ ทักทายมาว่าสวัสดีครับ ก็สวัสดีครับเช่นกันนะครับลูก ข้อที่หนึ่งครับ Tom's face turned bright red and everyone laughed and pointed at him. ทอมใบหน้าของทอมนั้นนะครับ เปลี่ยนเป็นใบหน้าสีแดงระเรื่อขึ้นมา ทุกคนก็หัวเราะทอมนะครับ แล้วก็ชี้ไปที่เขา ดังนั้นทอมรู้สึกอย่างไรครับ ตัวอย่างเขายกตัวอย่างมาให้ว่าทอม felt embarrassed แปลว่าทอมนั้นรู้สึกละอายนะครับ ใบหน้าก็เลยแดงก่ำขึ้นมาทันที แล้วทุกคนก็หัวเราะ เขาอาจจะทำอะไรผิดสักอย่างหนึ่งประมาณนั้นนะครับ ก็ทอม felt embarrassed นะครับ เรามาตอบข้อที่สองกันดูนะครับนักเรียน Anne was tired of doing the same things every day. แอนนั้นรู้สึกเหนื่อยนะครับนะกับการทำบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนเหมือนเดิมทุกวันเลย ดังนั้นแอนรู้สึกอย่างไรครับ Anne felt ลองตอบดูสิครับนักเรียน ตอบ bored นะครับนะ Anne felt bored ก็คือแอนรู้สึกเหนื่อยนะครับ ต่อไปข้อที่สามครับ Standing outside the exam hall, Kate realized her hand were shaking. Standing outside the exam hall นะคือนะครับก็คือแอร์เคทนะครับนะยืนอยู่นอกห้องสอบนะครับ แล้วก็ she realized her hand were shaking หล่อนนึกขึ้นได้หรือว่าจำได้เลยว่าหล่อนยืนมือสั่นมากๆ ดังนั้นเคทรู้สึกอย่างไรครับในการที่จะเข้าทำข้อสอบในครั้งนี้ยืนมือสั่นเลย ก็รู้สึก nervous นะครับ ก็คือรู้สึกประหม่านะครับ ตอบ nervous ที่คุณครูขีดเส้นใต้สีเขียวนะครับนำมาตอบข้อสามนี่คือสไตล์การสอนของครูพี่นันนะครับ ไปต่อข้อที่สี่ครับ Jack couldn't believe how big the castle was. แปลว่าเจคนั้นไม่เชื่อในสายตาตัวเองเลยว่าปราสาทนั้นมันจะใหญ่อะไรใหญ่โตอะไรจะขนาดนั้น ดังนั้นเจครู้สึกแบบไหนครับข้อสี่นี้ รู้สึกทึ่งเป็นอย่างยิ่งนะครับนะก็คือ amazed นะครับ amazed นำมาเติมในข้อที่สี่ ต่อไปข้อที่ห้าครับ Liz หรือว่า Lisa นะครับ sat with her head in her hands close to tear close to tears. Sat with her head in her hand นะครับ ถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่านั่งโดยที่หัวของหล่อนนั้นอยู่ในมือ นักเรียนอย่าตกใจนะครับนะ ไม่ใช่ถอดหัวไปไปถือไว้นะครับนะความหมาย <laughs> นั่งหัวอยู่ในมือ ก็คือนั่งกุมศีรษะนั่นเองนะครับนะอาจจะก้มลงนะครับศีรษะไปแนบกับหัวเข่าอะไรแล้วเนี้ยนะครับ แล้วก็เอามือกุมศีรษะ close to tear นะครับนะแล้วก็น้ำตาเริ่มจะออกมานะครับ ใกล้ๆน้ำตาจะออกมานะครับ close to tears ดังนั้นลิซ่า felt ลิซ่ารู้สึกอย่างไรครับ miserable นะครับ รู้สึกทุกขเวทนาเหลือเกินนะครับนะ ไม่รู้เศร้าอะไรสักอย่างหนึ่งโศกเศร้าเสียใจทุกขเวทนา miserable ต่อไปข้อที่หกครับ Sue couldn't understand anything he was saying. ซูนะครับไม่เข้าใจอะไรเลยนะครับนะที่เขาพูดอยู่นะครับ เขาพูดเขาพูดไม่เข้าใจเลย ดังนั้นซูรู้สึกอย่างไรครับ รู้สึกสับสนวุ่นวายนะครับนะ confused confused นะครับ ตอบข้อหก ข้อที่เจ็ดครับ Tim couldn't stand her rude behavior. Couldn't stand นะครับ ไม่ได้แปลว่าไม่สามารถยืนนะครับนะ แต่แปลว่าไม่สามารถทนนะครับนะ ทนหรืออดทนนั่นเอง ไม่สามารถอดทนต่อพฤติกรรมอันโหดร้ายนั้นได้ ดังนั้นทิมจึงรู้สึกอะไรครับ รู้สึกรำคาญนะครับนะ annoy annoy นะครับรำคาญ ตอบข้อที่ เจ็ด ข้อที่แปดครับ The hotel look awful. Kelly hadn't expected that that uh, hadn't expected that. โรงแรมแห่งนั้นแห่งนั้นรู้สึกน่ากลัวเหลือเกิน แปลว่าน่ากลัวก็ได้นะครับ awful เนี่ยแปลไปในทางที่แย่ๆนะครับนะ รู้สึกแย่ก็ได้นะครับ โรงแรมนั้นรู้สึกแย่เหลือเกิน ดังนั้นเคลลี่ไม่คาดหวังเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้น ดังนั้นเคลลี่รู้สึกอย่างไรครับข้อ แปด รู้สึก disappointed นะครับ รู้สึกผิดหวังเป็นอย่างยิ่ง ต่อไปข้อที่ เก้า ครับ Bob started screaming when he saw the snake. Bob เริ่มกรีดเสียงร้องไห้ขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อเห็นงู ดังนั้นบ๊อบรู้สึกอย่างไรครับ รู้สึก scared รู้สึกกลัวนะครับ ต่อไปข้อที่สิบครับ Steve now knew he had made the right decision. Steve ตอนนี้รู้แล้วนะครับว่าตัวเองนั้นได้ตัดสินใจถูกต้องแล้ว ดังนั้นสตีฟรู้สึกอย่างไรครับ รู้สึก relief นะครับ รู้สึกโล่งใจขึ้นมาทันทีเลย จบนะครับ ไปเร็วเลยนะครับ ต่อไป skill in action นะครับ อันนี้หัวเรื่องนะครับนะ skill in action หัวเรื่องบทที่ สอง นี้ ข้อ สอง เอ นะครับเขาบอก look at the picture นักเรียนดูรูปภาพนะครับ Where and when did the story take place? Take place นะครับ เป็นกริยาวลีนะครับ แปลว่า happen หรือแปลว่าเกิดขึ้นนั่นเองเขาเลยถามว่านิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นณที่แห่งหนตำบลใด Who was involved in the story? ในเนื้อเรื่องนั้นมีใครเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง What happens นะครับ เกิดอะไรขึ้น How did they feel? และพวกเขานั้นรู้สึกอย่างไร Think of a sentence for each picture to make a story. ให้เรียนนึกถึงประโยคนะครับ ในแต่ละภาพเพื่อนำมาเขียนเป็นเนื้อเรื่อง ดังนั้นภาพแรกนะครับ ผมเขียนได้ประมาณนี้นะครับ นั่นก็คือ The story took place in the mountain in winter. เรื่องนี้ได้เกิดขึ้นนะครับ took place นะครับ เป็นกริยาช่องสองของคำว่า take place นะครับ แปลว่าเกิดขึ้น ในภูเขาแห่งหนึ่งในฤดูหนาวนะครับ ตามภาพ A เพราะมีหิมะอยู่ Two girls were involved in the story เขาบอกว่าใครเข้ามาเกี่ยวข้องในเนื้อเรื่องบ้างก็คือ two girls นะครับ เด็กผู้หญิงสองคนเข้ามาเกี่ยวข้องในเนื้อเรื่องนี้ They could be mother and daughter. มันอาจจะเป็นอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาทั้งสองนั้นเป็นคุณแม่และลูกนะครับ และลูกสาว หรือเป็นน้องสาวนะครับ พี่สาว or friends หรือเป็นอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้ The girls were walking in the snowy mountain นะครับ อันนี้น่าจะไปภาพ B แล้วนะครับนะ ผู้หญิงทั้งคู่นั้นนะครับกำลังเดินอยู่บนภูเขาอันเต็มไปด้วยหิมะ Suddenly there were an avalanche. ทันใดนั่นเองนะครับก็เกิด หิมะถล่มนะครับนะ avalanche avalanche นะครับ They got behind a tree and hugged each other. ทั้งคู่ก็เลยไปหลบอยู่หลังต้นไม้แล้วก็กอดซึ่งกันและกันมาภาพสีแล้วนะครับนะ A helicopter rescued them. แล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์นะครับนี่นะมาช่วยเหลือพวกเขาทั้งคู่ The girl felt happy when they started their hike. และแล้วทั้งคู่นะครับก็รู้สึกมีความสุขนะครับ เมื่อพวกเขานั้นเริ่มต้น ในการ ปีนเขาครั้งนี้นะครับนะ They felt scared when they saw the avalanche. พวกเขานั้นรู้สึกกลัวนะครับ เมื่อเขาเห็นหิมะละลาย หรือหิมะถล่มนะครับนะละลายเฉยๆมันไม่น่ากลัวเท่าไหร่นี่มันถล่มลงมาเลย In the end นะครับ แล้วก็ตอนจบ they felt relieved to be safe. พวกเขารู้สึกโล่งใจที่รอดชีวิตมาได้นะครับ หรือที่ปลอดภัยมาได้ จบนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องอ่านเลยนะครับนะ อธิบายแล้วเล่าแล้วว่าสี่ภาพนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ต่อไปข้อที่สามครับ Read the dialogue ให้นักเรียนอ่านบทสนทนาข้างล่างนี้ and put the verbs ให้นำคำกริยา in the correct tense ทำให้เป็น tense ที่ที่ถูกต้องนะครับ ปีเตอร์คุยกับแดนนี่แล้วก็ คุยกับแดนนี่นะครับสองคน ปีเตอร์บอกว่า Did you hear about Morgan? เธอได้ยินเกี่ยวกับชาวมอร์แกนมอร์แกนหรือว่ามอร์แกนบ้างหรือเปล่า แดนนี่ แดนนี่เลยบอกว่า no ไม่นะ What happened? แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับมอร์แกนเหรือ ปีเตอร์บอกว่า he he ในที่นี้ก็คือมอร์แกนนะครับ เขาให้คำว่า high ซึ่งแปลว่าปีนภูเขา up ก็คือปีนขึ้นไปนะครับ a mountain ปีนไปบนภูเขา when เมื่อ the weather สภาพอากาศนั้นเปลี่ยนแปลง เมื่อสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ พวกเขาปีนภูเขา อันนี้นะครับผมคุณครูต้องการที่จะเน้นการใช้ tense สอง tense นะครับ นักเรียนจำไว้เลยนะครับนะการใช้ tense สอง tense นี่มีสามกรณี นะครับ หนึ่งนะครับ กรณีที่เหตุการณ์นั้นกำลังเกิดขึ้นในอดีตให้ใช้ past continuous แล้วเหตุการณ์ไหนเข้ามาแทรกให้ใช้ past simple สองเหตุการณ์นั้นทำกระทำพร้อมๆกันในอดีตให้ใช้ทั้ง past simple ทั้งคู่ สามเหตุการณ์นั้นกำลังทำพร้อมๆกันในอดีตให้ใช้ past con ทั้งคู่ ฟังทันไหมครับ นี่คือหลักไวยากรณ์นะครับ ที่ลูกลูกนักเรียนในการเรียนหนังสือต้องต้องจำนะครับ เพราะคุณครูนั้นเน้นสอนหลักไวยากรณ์เพื่อไปทำข้อสอบนะครับ ไม่ใช่เพื่อพูดสนทนา ดังนั้นข้อนี้จะเข้าเหตุการณ์นะครับนะเหตุการณ์ที่กำลังกระทำในอดีตให้ใช้เป็น past con นั่นคือ he was hiking นะครับ ในขณะที่พวกอ่ามอร์แกนนั้นกำลังปีน hiking up ปีนขึ้นไปบนภูเขา when ทันใดนั่นเองเมื่อ the weather weather change เติม ed เป็นช่องสอง นักเรียนต้องจำโครงสร้างให้ได้ด้วยนะครับนะ past con ก็คือประธานบวก was หรือ were บวก verb ing past simple คือประธานบวกกริยาช่องสอง ดังนั้นข้างหลังเป็น past simple ก็เปลี่ยน change เติม ed นะครับ จบนะสำหรับประโยคแรก ส่วนประโยคที่สองนะครับ ในขณะที่ลมกำลังพัดนั้นนะนะครับ ฝนก็เทลงมาเหมือนเทน้ำเทท่า ก็เข้าเคสที่สามนะครับ ก็คือทั้งทั้งสองกรณีใช้ past con นะครับ พร้อมๆกันนะครับ ในขณะที่ลมก็กำลังพัด ฝนก็กำลังตกหนักคำว่าฝนกำลังเทในที่นี้ก็คือกำลังตกนะครับนะ pour แปลว่าเท ก็ใช้เป็น the wind was blowing นะครับ ตรงนี้ตอบว่า was blowing and the rain was pouring นะครับ pouring down ข้างบนตรงนี้นะครับนะ he was hiking นะครับ ส่วนเลขสองนะครับ the weather change นะครับ C H A N G E D จบนะครับหนึ่งถึงสี่ แดนดี้ก็เลยพูดว่า so what did he do แล้วดังนั้นมอร์แกนทำแบบทำอะไร เมื่อลมก็พัดแรงฝนก็ตกหนัก ปีเตอร์ก็เลยตอบว่า he found a cave นะครับ เป็น past simple เขานะครับได้ไปเจอกับถ้ำแห่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะหลบฝนหลบพายุนะครับ ดังนั้น find เนี่ยตัวนี้เปลี่ยนเป็นช่องสองครับ เป็น found F O U N D แล้วก็เมื่อเมื่อเจอถ้ำนะครับ ก็ went in นะครับ ก็เลยเข้าไปพักในถ้ำนั้น and started a small fire แล้วก็เริ่มก่อคบเพลิงไอ้ก่อกองไฟนะครับ to keep warm เพื่อที่ให้ร่างกายอบอุ่น He tried to phone or he tried ตัวนี้ก็ไม่ใช่ tired he tried to phone for help เขาก็เลยเริ่มต้นโทรศัพท์เพื่อขอความช่วยเหลือ but แต่ว่า he นะครับ he อะไรครับ he จาก can นะครับนะต้องเปลี่ยนเป็น could นะครับนะเพราะเล่าเหตุการณ์ในอดีต he could not get any signal เขาไม่สามารถเจอสัญญาณในการโทรศัพท์ได้นะครับ ก็ใช้เป็น past simple หมดเลย ดังนั้นข้อ ห้า ตรงนี้ตอบ found นะครับ ส่วนข้อ หก ตอบ could not นะครับ could not นะครับ เพราะว่ากริยามีอยู่แล้วนะครับ เขาไม่สามารถเจอสัญญาณใดๆได้นะครับ โทรไม่ได้ แดนนี่ก็เลยพูดต่อว่า how did he get back แล้วเขากลับบ้านอย่างไรทีนี้ปีเตอร์ก็เลยตอบว่า he นะครับจาก can อ่าอ่าจาก cannot นะครับก็เป็น could เอา he จาก stay นะครับนะก็เป็น stay เติม ed นะครับ he stayed there all night นะครับเป็น past simple เอ้ยเป็น past simple นะครับกริยาช่องสอง stay ก็เติม ed นะครับ he stayed there เขาพักอาศัยอยู่ที่นั่น all night ตลอดทั้งคืนเลย and then และหลังจากนั้น made his way back in the morning แล้วก็ค่อยกลับบ้านในตอนเช้านะครับ ให้พายุมันสงบแล้วก็ฝนหยุดตก when the weather was a little better เพราะสภาพอากาศนั้นดีขึ้นนิดหน่อยแล้วนะครับ was a, a little better แดนนี่ก็บอกว่า oh man โอ้เพื่อนอะไรประมาณนั้นนะครับ that sounds like a terrible weekend มันเป็นวันหยุดที่น่าน่าเวทนาหรือเป็นวันหยุดที่แย่เหลือเกินนะเพื่อนนะ ประมาณนี้นะครับผม นักเรียนที่ใช้หนังสือเล่มนี้หรือนะครับท่านผู้ปกครองนะครับ ที่เปิดมาเจอก็สามารถแนะนำให้บุตรหลานของท่านมาดูก่อนที่จะไปเรียนกับคุณครูได้นะครับ หรือนักเรียนที่ไม่ได้ใช้หนังสือเล่มนี้ก็ดูเป็นประสบการณ์นะครับนะได้คำศัพท์ได้หลักไวยากรณ์นะครับ สวัสดีครับอาจารย์คุณมามาวินนี่ครับอ๋อมาวิน ลูกมาวินนี่นักฟุตบอลหรือเปล่าครับลูก ขออภัยด้วยคุณครูมองหน้าไม่ชัดนะครับนะบอกว่ามาวินครับผมมาวินนี่ครับ ถ้ามาวินเป็นนักฟุตบอลเพื่อนน้องแฟมก็อ๋อมาวินเป็นสามเณรอ๋อโอเคครับลูก ไม่รู้ชื่อจริงชื่ออะไร โอเคครับขอบจะขอบพระคุณมากนะครับนมัสการนะครับนะลูก โอเคครับไปต่ออ่าเมื่อกี้เดี๋ยวหน้าสบุกจบแล้วยังเนี่ย จบแล้วนะครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ